นี่ไง
โอเคคันนั้น นึกว่าคันที่ผ่าน
นะอันนี้เป็นหมายจับเราเนาะเป็นคนตามภาพนะ ชื่อนี้นะวิมล โพศรีสวัสดิ์ถูกไหม เออบ้านเลขที่เนี่ยสี่สิบทับสามเก้าเนาะเออ นะก็แจ้งข้อหาไปแล้วมะ อ่าลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะ นะครับโดยมอบหมายหน้าที่หรือทำด้วยประการ อื่นเพื่อ ไม่ให้เห็นหรือจำหน้า ได้หรือรับของโจร นะมีคำว่าหรือรับของโจรด้วยเนาะ อืม ตอนนี้เมื่อจับแล้วนะครับผมก็แจ้งสิทธิ์นะสิทธิ์เรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะคำให้การของเราเนี่ย จะใช้เป็นพยานในชั้นศาลนะ เราสามารถที่จะพบ ปรึกษาผู้ที่เราไว้วางใจนะครับให้ทราบถึงการถูกจับ นะพบปรึกษาทนาย ได้นะครับเป็นการเฉพาะเนาะที่ไม่ขัด การพบญาติเนี่ย ให้พบได้ตามสมควรที่ไม่ขัดหรือขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่นะ ผมแจ้งสิทธิ์ครบแล้วนะตามนี้นะอันนี้เรารับสภาพหรือไม่ ไม่รับนะโอเคโอเคครับ
เอาแล้วแต่พี่จะพูดให้การแล้ว ที่ได้ได้ ครับ ที่เป็นคำกล่าวมานะ ที่พี่ยืนยันว่าพี่ไม่ได้ทำรถมันจอดบ้านพี่เองไปจอดแล้วใช่ไหมฮะ มาตรฐานกันนะพี่นะ มาตรฐานถ้าพี่ไม่ได้ทำจริงผมก็ให้ความเป็นธรรม แต่เห็นตอนกลางคืนว่ามีมอเตอร์ไซค์คันนี้มาจอดแล้ว
ก่อครับ
ไม่ได้ก่อนะอืมแล้วเบื้องต้นที่ผมมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งมันเป็นรูปพี่พี่จะให้การว่าไงบ้างครับ มีมีหน้าพี่อยู่ผมมีคลิปอยู่คลิปนึง
คือผมไปที่ตลาดไปซื้อกับข้าวครับ
ครับอืม
ไปกับแฟน
ไปตลาดไปซื้อกับข้าวกับแฟน
ครับ
อืม
ไปยังไงอะพี่
ไปซื้อกับข้าวเลยครับ
ขับรถไปหรือว่า เดินหรืออะไร
ผมนั่งเดินมาครับ
อืม แล้วบ้าน
แล้วไงต่อ
บ้านหลังนั้นเป็นบ้านพี่แหละครับ
อะไรครับ
บ้านที่พี่อยู่ที่พักอาศัยหลังหลังนั้น
บ้านของเป็นบ้านแม่ครับ
เป็นบ้านแม่อืมแล้วทุกวันนี้พี่พักอาศัยอยู่กับใครพี่
ผมผมออกมาจากบ้านแล้วผมเพิ่งกลับมาครับ มันมีคนแม่ก็เช่าบ้านพวกส่งวิ่งอาหารนะครับ
อืม
วิ่งแกร็บอะ
คืออาชีพพี่วิ่งแกร็บด้วยใช่ไหมฮะ
ผมไม่ได้วิ่งครับผมเป็น
ไม่ได้วิ่งแล้วทุกวันพี่ทำอาชีพอะไรอะพี่
อู่ซ่อมรถครับ
เป็นเป็นช่างซ่อมรถ
เป็นช่างสีช่างสีรถยนต์ครับ
ช่างสีรถยนต์ อ่าแต่
พี่แล้วรถคันนั้นมันไปจอดที่บ้านพี่ได้ไง เพราะว่ามันเป็นของผู้เสียหาย
ไม่ทราบ ไม่ทราบครับ
พี่พี่พี่จะบอกว่าไม่ทราบแล้วแล้วพี่เห็นใครไปจอดบ้านพี่ไหมถ้าพี่ปฏิเสธเห็นใครไปจอดมอไซค์บ้านพี่ไหม
ไม่เห็นครับมันมีพวกวิ่งแกร็บกันเยอะครับมันมาค่ำคืนผมก็ไม่รู้
แล้วพี่เห็นมอไซค์ตอนคันเนี้ยตอนไหนเวลาไหนอะพี่ตื่นมาเจออะไรอย่างเงี้ย เห็นมาจอดบ้านพี่แล้วอะอ่ะมอไซค์คันเนี้ย
ผมออกมาก็เห็นก็ดึกแล้วครับ
พี่ออกมาดึกแล้วไม่เห็นมอไซค์คันนี้เหรอครับ พอจะรู้เวลาประมาณได้ไหมพี่ที่พี่เห็นมอไซค์คันนี้
ครับ ครับ ไม่รู้กลับไม่ได้
แต่เห็นตอนกลางคืน
ครับ
ว่ามีมอไซค์คันนี้มาจอดแล้ว
ครับ
อืม
แต่เรายืนยันว่าเราไม่ได้ขโมยมานะพี่
ไม่ได้ขโมยครับ
ใช่ไหม
พี่พี่เคยโดนต้องหาคดีอะไรบ้างไหมขอโทษนะเคยมีบ้างไหมพี่
ก็เคยมีครับนานแล้วครับ
เคยมีนานแล้ว วันนี้พี่ก็อยู่กับภรรยา
เพิ่งอยู่ได้อยู่ได้อยู่ด้วยกันไม่กี่เดือนห้าหกเดือนแล้ว
แต่พี่ก็ยังยืนยันว่าพี่ไม่ได้ก่อเหตุ
ครับผม
ตามนี้นะ
ว่า
สี่สิบทับสามเก้า
ครับ
ตำบลถนนอะไรหมู่อะไรนะพี่
บางสี
สีเมือง
สีทอง
บางสีทองอืมตำบลบาง
แล้วแล้วรถคันที่จอดเมื่อกี้พี่ได้ขับขี่ไหม
ไม่ครับ
แต่ว่าตื่นมาก็เจอจอดอยู่เลย
ครับมันมีพวกแกร็บวิ่งกันหลายคนก็มาเช้าเย็นเลยแล้วแต่เขาผมผมเพิ่งย้ายเข้าบ้านมาได้ไม่กี่วันเอง
อ๋อบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยพี่มาอยู่ไม่กี่วันเหรอเป็นบ้านเป็นบ้านเช่าไม่ใช่บ้านแม่ไม่ใช่ไหมฮะ
แม่แม่เช่า ครับ บ้านแม่แม่ผมเสียไปแล้วแล้วเขาให้เช่าแล้วผม ได้ย้ายออกไปข้างนอกแล้วพวกเขาอยู่นะ
คือคือคุณแม่พี่เสียไปแล้วแต่ตัวพี่ไปอยู่กับแฟนไม่กี่วันเอง
ใช่ ใช่
อืมแล้วก็พี่ก็เจอรถมอเตอร์ไซค์คันนี้เวลากลางคืนยามวิกาล
ครับ
พี่ก็ยังยืนยันว่าไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์เอาอะไรมาคือรถคันนี้ไม่รู้ใครมาจอด
ครับผม ครับ
ประมาณนั้นใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับ
แล้วพี่ได้แตะต้องรถ ที่ที่จอดไว้บ้าง
มั่นใจ
ไม่ได้แตะต้อง
ก็คือปล่อยไว้งั้นนะเนี่ย
ครับ ก็เห็นก็
ปล่อยจอดไว้งั้น
ผมก็ออกมานอกบ้านก็เห็นจอดอยู่งั้นแล้วผมก็ล้างถ้วยล้างจานซักผ้าแถวนั้นแหละ
แล้วเราไม่ได้ถามคนอื่นพี่ว่ารถคันนี้เป็นของใคร
ไม่รู้เพราะมันมีคนมันเยอะครับ ผมมาเช่าอยู่สิบกว่าคนน่ะเขาวิ่งแก๊ปมาแค่อาศัย วิ่งกลางวันแล้วกลางคืนเขากลับไปนอนอยู่คนเดียวข้างบน
แล้วพี่พี่ไม่ได้เอะใจเลยเหรอเฮ้ยมอไซค์ใครว่ามาจอดบ้านอ่ะกูหยาบหยาบบ้านกูเนี่ยพี่เอะใจไหมเป็นผมผมเอะใจนะ
ไม่เอะใจครับ ไม่เอะใจเลยครับ
ไม่เอะใจก็เฉยๆ
ครับ
อืม
ไม่ได้ถามใครเลย
ไม่ถามเพราะมีคนเยอะครับ
อืมในตอนนั้นมีคนอยู่เยอะไหม
แต่ผมอยู่กับแฟนผมใช่บอกมา
เพื่อนบ้านได้คุยกับพี่บ้างไหมพี่ได้รู้จักเพื่อนบ้านได้คุยอะไรกันบ้างไหม
ก็รู้จักครับแต่ก็ไม่ค่อยสุงสิงกันเท่าไหร่ต่างคนก็ต่างทำงานนะ
อ๋อแต่ก็รู้จักกันใช่ไหมฮะ
แฟน
รู้จักครับ
รู้จักกับเพื่อนบ้าน
แฟนพี่
ครับ
รถใครเหลือถามพี่ไหมแฟนพี่เขาไม่ถาม
ไม่ได้ถาม
แล้วเบื้องต้นพี่มีมอไซค์ใช้ไหม
ผมก็ทำอู่ทำรถเขาก็เป็นเก็บของเก่าขายครับ
พี่เป็นช่างสีรถยนต์ใช่ไหมฮะแล้วเบื้องต้นพี่มีมอไซค์ใช้ไหมเวลาทำงานหรือเดินไปทำงาน
ใช่ครับ มีคนมารับผมไปทำครับ
อ๋อมีคนไปรับไปส่งพี่เหรอครับ
ผมทำที่ไอ้บางบัวทองแต่เขารับผมผมมาอยู่ที่นี่
บางบัวทอง
ไปกลับเมื่อเช้าก็รับเย็นก็มาส่ง
เช้าก็มารับเย็นก็มาส่ง
ครับผม
แต่ก็เห็นมอเตอร์ไซค์จอดก็ไม่ได้เอะใจอะไร
ครับ
ตอนนี้พี่เจอก็ตอนยามวิกาลกลางคืนแล้วก็เฉยๆปล่อยผ่านไปประมาณนี้
ครับ ไม่ใช่ครับมันไม่รู้ว่ารถใครผมก็ไม่รู้ครับ
พี่แล้วตรงนั้นมันมีกี่คนนะที่พักที่
ก็มีผมกับ แฟนผมแล้วก็มีเด็กที่วิ่งแก๊ปอยู่ข้างบนคนนึง
ก็คืออยู่บ้านเดียวกับพี่เหรอ
สามคน
ครับเขาไปไปมามาครับเพราะเขาไปจ่ายค่าเช่าห้องน้องสาวผมด้วยหลายเดือนแล้ว
เขามาเช่าบ้านพี่อยู่
ใช่ค้างไปสักสี่เดือนนะน้องสาวเล่าให้ฟัง แล้วน้องสาวจะไม่ให้อยู่อะไรเงี้ยเขาก็ไปไปมามามาเอาของกลับอะไรเงี้ย
แล้วใช่รถของเขาไหมพี่ได้ทำไหม
ไม่รู้ครับ ไอ้ผมไม่รู้
ส่วนตัวคนที่เช่าอยู่เนี่ย รู้จักพี่ใช่ไหมถึงแม้เช่าอยู่หรือไม่รู้จักเป็นคนนอก
เป็นคนนอกครับ
เป็นคนนอกมาเช่าอยู่
ครับ
อืมอยู่กันนานหรือยังกี่เดือน
โอ้เขามาเช่าหลายปีแล้วสอง
มาหลายปีแล้ว
สองปีได้แล้วมั้ง
อืม แต่ก็ไปไปมามา หรือว่าอยู่ทุกวัน
ใช่ ผมไม่รู้ผมออกไปก่อนครับ ผมออกไปอยู่ข้างนอก ก็หลายเดือนแล้วเจ็ดเดือนแล้วผมเพิ่งกลับเข้ามาอยู่ จนเขาเขาทะเลาะกันแล้วเขาก็ บางคนเขาก็อยู่กันไม่อยู่กันมันมีสิบกว่าคนนะวิ่งแก๊ปเขามาพักแค่ตอนเช้าถึงเย็นนะ
อืม พวกแก๊ปวัยรุ่นพวกเนี้ย ได้ดื่มเหล้าเสพยงเสพยาพฤติกรรมอะไรนี้บ้างไหมถ้าพี่ยืนยันว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้พี่ไม่รู้ไม่เห็น คนที่มาเช่าบ้านพี่อยู่อะ
ก็เห็นแค่เขากินเหล้า
เคยพาเพื่อนมา
มีน้ำมีน้ำกระท่อมอะไร
อ่า ก็ทำอะไรเคยพาเพื่อนมาที่บ้านพี่มามั่วสุมมีอะไรบ้าง
ก็มีพวกวิ่งแก๊ปที่เห็นเห็นทั่วๆไป ก็เช่าประจำ อยู่เด็กแถวนั้นมันมาเด็กแถวบ้านผมมาเขามาขอขอผมเช่า
ครับ ครับ
แต่ผมไปคุยกับแม่
อืม อืม
ไม่เข้าแล้ว ผมก็เลยแบบ ไม่ชอบวุ่นวายคนมันเยอะผมก็เลยมาออกอยู่ข้างนอก
แต่เบื้องต้นพี่ให้การปฏิเสธว่าพี่ไม่รู้ไม่เห็นใช่ไหมฮะ
ครับผม
นะ
<coughs>